พักความหวานของสองคู่ก่อนฮะบันเทิงต่อไปนี้ไปดูแรงบันดาลใจด้วย
ยังไงคะ เออโอ้โฮ
จากคนบันเทิงฮะโดยเฉพาะพี่อ๋อมสกาวใจนำแรงบันดาลใจครับมาให้คุณผู้ชมอีกแล้วครับท่านครับพี่อ๋อมสกาวใจฮะต้องบอกแบบนี้ครับงวดที่แล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวห้าใบจากผลงานศิลปะของน้องจอมทัพครับแถมยังแจกโชคให้แฟนๆอีกด้วยครับล่าสุดตอนนี้ครับพี่อ๋อมก็มีการโพสต์ภาพสลากออนไลน์ครับที่ได้ซื้อไว้
อันนี้ดี อืม ค่ะ
พร้อมกับโถน้องกระดิ่งนำโชคอยู่ข้างๆแบบนี้ครับก็ให้แฟนคลับเข้ามาส่องเข้ามาดูแบบนี้นะครับพอแฟนคลับมาส่องก็เห็นกันแบบชัดๆนะครับก็จะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชครวมทั้งบอกว่ายังรอเลขน้องกระดิ่งอยู่ใครจะนำเลขอะไรไปเสี่ยงโชคก็แล้วแต่พี่อ๋อมก็บอกว่าขอย้ำนิดหนึ่งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการพิจารณาด้วยแล้วกัน
อืม ค่ะ อา เล่นพอหอมปากหอมคอแล้วกัน
อันนี้บอกใครฮะบอกตัวเองอ่านี่ฮะ
<chuckles> บอกตัวเอง <chuckles> แต่ว่าถ้ายังไม่มีแรงบันดาลใจเดี๋ยวพาไปดูรถหรูนะคะ ของนักร้องลูกทุ่งอารมณ์ดี พี่ฮายอาภาพรค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเพิ่งถอยป้ายแดงมาหมาดๆถ่ายรูปลงแบบนี้ เผยให้เห็นเลขทะเบียน แล้วก็โพสต์ว่าได้ฤกษ์งามยามดีพาน้องสวยและรวยมาก ไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะจ๊ะลูกสาวแม่ งานนี้นอกจากแฟนคลับจะมาร่วมแสดงความยินดีแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้ ก็คือส่องเลขทะเบียนรถเนี่ยแหละค่ะ ป้ายแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ จะได้นำไปเสี่ยงโชคด้วย
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ใกล้ถึงวันออกสลากนะ แต่ว่าเราต้องสะสมแรงบันดาลใจเอาไว้แต่ว่าพี่ฮายเองเขาก็ได้ไปเจิมเลขทะเบียนได้โชคได้ลาภมาแล้วด้วยแหละแอบบอกแบบนี้จากเลขป้ายแดงของเธอนะคะ
ครับ อืม นี่ ยังไม่ได้ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลยังไม่ถึงก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจหลายที่นะ
อ่ะ เออ ใช
เราก็เก็บทำสถิติไว้ก่อน
่ อ่า
แล้วดูซิว่าไอ้ที่เราเก็บรวบรวมมาหมดเนี่ยเจ้าไหนที่มันใกล้เคียงกันอ่ะแล้วก็คัดมารวมกันแบบนี้นั่นมีความเป็นไปได้ว่าเลขหรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะเป็นเศรษฐีในงวดนี้นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ